ดวงชะตาของคุณจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมาย หากคุณกดเข้ามาในคลิปนี้นะครับผมเรามาสื่อถึงพลัง อำนาจบุญบารมีวาสนาสื่อถึงตัวคุณ ครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องล้อเล่น นะครับ สามารถสื่อถึงเรื่องราวต่างๆนะครับสื่อถึงตัวคุณได้ ทำให้ดวงคุณเปิดได้ ทำให้จิตของคุณมีตาทิพย์ได้ ทำให้สื่อถึงต่างๆเนี่ยสื่อถึงเรื่องต่างเรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เหมือนการส่งพลัง นะการส่งพลังนะครับการสื่อจากไพ่สำคัญมาก นะครับการสื่อจากไพ่สำคัญมากนะครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น นะครับฟังดูเหมือนแปลก ฟังเหมือนนะครับผมใช้จิตวิทยาหรือว่าใช้พลังจิต นะครับแต่จริงๆเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ โดยการเปิดไพ่เสียงทายสื่อถึงและส่งพลังถึงกัน นะครับผมคลิปก็เป็นสื่ออย่างหนึ่งนะครับที่สามารถส่งพลังถึงกันได้ นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆหมอซันก็เน้นพลัง นะส่งให้ถึงกันพลังบวกนั่นเอง นะผมพลังจิตใจพลังฮึกเหิมพลังอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมถ้าดวงของท่านรู้สึกนะผมไม่เปิด ไม่เฮงเลย ไม่รวยเลย อะไรเนี่ย ไม่ปังเลย นะผมฟังคลิปนะครับ เปิดพลังกัน นะฟังดูเหมือนแปลก นะครับแต่ลองดู นะผมไม่งั้นเขาจะมีการเปิดไพ่สื่อถึงพลังทำไม นะผมพลังต่างๆพลังหินพลังดินพลังไฟพลังน้ำพลังลม นะเปิดไพ่ขึ้นมาตกตำแหน่งพระศรีวลีเถระ พระศรีวลีเถระดลบันดาลดลจิตดลใจ พลังต่างๆส่งมอบให้แก่ตัวท่าน ท่านเจริญรุ่งเรืองสุขสันต์หรรษาเกิดความแช่มชื่น ระบบจะได้รับโอกาสใหม่ๆสิ่งดีงามบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ สื่อต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องการงาน นะครับการเงิน ความรัก นะครับผมในช่วงชะตา นะครับผมเรื่องเหล่านี้เข้ามาส่งผลหนุนนำนะครับผมก็สังเกตดูทำไมแต่ละคนดวงไม่เท่ากัน นะครับดวงไม่เท่ากันเพราะว่าอะไร เพราะว่ากฎแห่งกรรมที่ถูกกำหนดไว้หมดแล้ว กำหนดอะไรครับ กำหนดให้ท่านได้พบได้เจอ แปลว่าถ้าท่านเปิดคลิปนี้มาแปลว่าดวงชะตาของท่านก็ถูกกำหนดไว้เช่นเดียวกัน ให้ท่านได้เจอคลิปหมอซัน นะผมคลิปที่ส่งพลังถึง นะผมใครอยากลองดูเรื่องพลังก็ลองดูไม่เสียหายแต่ว่าอย่าไปลองเรื่องพลังไม่ดีแล้วกัน นะหมอซันเน้นพลังบวก นะพลังที่ส่งถึงแล้วรู้สึกมันเย็นสบาย มันรู้สึกสบายใจ รู้สึกไม่อึดอัด ไม่ใช่เป็นพลังเกี่ยวกับเรื่องด้านลบ นะครับ โชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเท้า นะผมสทาศิวะ ตกตำแหน่งในดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านร่ำรวย จิตใจที่โอบอ้อมอารีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน วันนี้เป็นวันดวงเปิด เป็นวันเฮงเป็นวันรวย เป็นวันที่จะประสบความสำเร็จ ครับผมจะทำอะไรก็เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะพลังสื่อถึง นะดวงชะตาตกตำแหน่งพระพุทธ สื่อถึงการค้าขายการเจรจาการต่อรอง การที่ท่านจะมีบุญกุศลวาสนามีอำนาจอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะดวงชะตานี้ส่งถึงราศีของท่าน นะผมไม่จำเป็นจะต้องเป็นราศีพิจิกเสมอไป นะแต่ส่งถึงได้หมด นะไม่ว่าท่านจะเป็นราศีอะไรจะเป็นลัคนาอะไร นะผมจะเกิดวันไหน นะครับส่งถึงพลังบวกแล้วดูซิ ว่าดวงของท่านจะเปิดหรือไม่ นะผมในเมื่อสื่อถึงเรื่องราวต่างๆพลังไพ่ส่งมอบถึงตัวท่านเขาเรียกว่าพลังจักรวาลนะ แล้วพลังจักรวาลฟังดูยิ่งใหญ่ครับแต่ว่ามันเป็นพลังจักรวาลนี่แหละ นะที่มองไม่เห็นเนี่ยครับ มองไม่เห็นก็เรียกพลังจักรวาล นะครับผมมันคืออะไรอ่ะ พลังอะไรไหนพลังมองไม่เห็น นะครับพลังมันอยู่ในตัวท่าน พลังอยู่ในจิตใจของคุณ นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนะครับผมในโชคชะตาปู่ฤาษีคอยปกปักคุ้มครองรักษาบรมครูมี สิ่งที่มองไม่เห็นมี สิ่งที่ส่งมอบเรื่องราวต่างๆมี ดลบันดาลมีเพราะฉะนั้นนะเปิดนี้คลิปนี้ขึ้นฟีดบ่งบอกได้เลยว่าส่งพลังถึงท่าน นับยิ่งเยอะยิ่งมีพลังมาก ยิ่งน้อยพลังก็น้อยเพราะฉะนั้นกดแชร์ไปนะจ๊ะ นะผมปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความประสบสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน พลังต่างๆกำลังจะส่งมอบถึงตัวคุณ พลังด้วยดวงแก้วมณีครับดวงแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมครอบลงมาที่ตัวเราก็คือกราบไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรจากทวยเทพ พลังจากสวรรค์ชั้นฟ้าที่ส่งมอบเรื่องราวต่างๆ ที่ดลบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านเกิดพละพลังความฮึกเหิม เคยเจอพลังแห่งความรักไหม เคยเจอพลังแห่งความรักไหมครับ พลังแห่งความรักมีคนแอบตกหลุมรักเรา แอบชอบเรา เราผมละเมอเพ้อฝันหาเรา ท่านได้รับพลังไหมครับท่านได้นะ ครับผมได้ความสุข ได้ความอิ่มเอิบครับผมส่วนมากจะเกิดจากตอนไหนครับ ตอนที่เป็นวัยรุ่นอยู่ ตอนที่ยังอายุน้อยอยู่แล้วมันรู้สึกหัวใจมันพองโตนะ มันมีความสุขทำไมมันเบิกบานอย่างเงี้ย เราเห็นหญิงสาวผู้นี้สวยน่ารักสดชื่นส่งพลังมาถึงเรามันสื่อนะครับเพราะฉะนั้นพลังมีจริง การสื่อถึง นับดวงชะตาของท่านจะเปิด สื่อถึงพลังความเบิกบานผีเสื้อน้อยบิน นะครับผม เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดความรักเกิดขึ้นในองค์กรของคุณ ใครบางคนแอบตกหลุมรักแอบหลงไหลในมนต์เสน่ห์วันนั้นถ้าท่านเปิดคลิปขึ้นมาหมอซันตีความทันที ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ สิ่งต่างๆมันส่งพลังถึงตัวคุณแล้ว นะครับไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ แล้วผมพลังต่างๆส่งมอบให้กับตัวคุณท่านจงรับเอาไว้ สื่อเทพประทานพรเทวดาให้โชคองค์พระเมตตาคุณจะเป็นเศรษฐี นะครับผมผีปูตาบ่งบอกถึงอะไรบรรพบุรุษ นะครับสิ่งต่างๆคอยปกปักคุ้มครองรักษา นะครับหนุนนำโชคชะตาพลิกชะตาจากร้ายกลายเป็นดี นะผมพลังต่างๆปลดรับ เข้าไป นะผมเพราะว่าเราส่งสื่อถึงพลังดีงามแล้วก็ส่งต่อแบ่งปันไปนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เราอย่าปิดกั้นพลังยิ่งเยอะยิ่งสื่อถึง ยิ่งส่งถึงยิ่งมีอำนาจจิตใจเราจะเบิกบานในเมื่อมีใครบางคนแอบตกหลุมรักหลงไหลในมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตานี้เขาเรียกว่าศิษย์มีครู นะครับผมเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นพลังเกี่ยวกับศิษย์มีครู ศิษย์มีครูครูครอบลงมาที่ตัวเรา นะครับผมอย่าไปกลัวครับ ไม่ต้องกลัวบางคนกลัว มันไม่มีอะไรครับครูมีแต่สิ่งดีงาม นะครับมีแต่สิ่งดีงามแต่ท่านอย่าไปข้อปิดดีละกัน นะครับ นะครับเลือกพลังที่ดีเลือกพลังอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคนะผมรับพลังเข้าไปนะครับ นะครับคลิปนี้เน้นพลัง นะครับส่งมอบให้แก่ท่านดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ครับ ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันนะครับทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทนะครับส่งคลิปให้นะครับเห็นเฉพาะไพ่นะ นะครับเห็นเฉพาะไพ่นะจ๊ะ นะครับผมแต่ถ้าจะนะครับผมให้หมอซันทำแบบคลิปแบบนี้ส่งให้นะ นะครับคลิปละแปดร้อย นะครับแปดร้อย สี่นาทีอ่ะแปดนาทีนะประมาณราวๆสิบนาทีแปดนาทีอยู่ประมาณนี้ครับส่งให้โดยรวมแล้ว นะครับดูตำแหน่งดวงชะตาดูเรื่องราวต่างๆให้กับท่านนะครับหรือท่านจะระบุคำถามมาก็ได้ นะครับดูแล้วส่งให้ นะครับผมนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีรับพลังบวกนะครับผมจัดหนักจัดเต็ม สวัสดีครับ